สองคนยนตามช่อง คนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนตาแหลมคมมองเห็นดาวพราวนภา อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ มาพบกับผมมิสเตอร์แซมเช่นเคยที่ช่อง YouTube ที่จะเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์สายจังหวัดนครสวรรค์และในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ และวันนี้กับหัวข้อเรื่อง ธรรมชาติของมีดหมอ หลวงพ่อรุ่งและหลวงพ่อเดิมนะครับ ผมจะได้นำเอาเรื่องนี้มาพูดคุยกัน เนื่องจากว่าทั้งสองพระคณาจารย์นี้ เป็นพระคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทางด้านมีดหมอเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 ท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ทักมานะครับ จะมาแนะนำจะมาทำความรู้จักหรืออยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ผมฟังเนี่ยก็เนี่ยเพิ่มเพื่อนทางไลน์มานะครับ ไลน์ของผมก็เบอร์โทรนี้แหละนะครับเพิ่มเพื่อนด้วย เบอร์โทรอย่าเพิ่มเพื่อนด้วย ID ไลน์นะครับ พี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกเมื่อชมจบแล้วถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ โอเคเข้าสู่เรื่องราวผมได้นำ ผมได้มีด จากท้องถิ่นมานะครับ วันนี้เริ่มต้นที่มีดหลวงพ่อรุ่งนะครับเล่มนี้ ผมได้มาจากชาวบ้านหนองสีนวลนะฮะหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลอันนี้เป็นของชาวบ้านนะครับหนองสีนวล นี่นะครับ เป็นมีดหลวงพ่อรุ่งขนาดความยาวเนี่ยรวมแล้วประมาณ10 นิ้วเกือบเกือบ11 นิ้วนะครับ เกือบเกือบ11 นิ้ว วิดีโอนี้ไม่ยาวนะครับผมจะเอามารีวิวให้กับพี่น้องได้ชม ในระยะเวลาสั้นๆเนื่องจากว่าภารกิจผมค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ถือว่ามารีวิวให้พี่น้องได้ชมอันนี้เป็นมีดท้องถิ่นจากหนองสีนวลนะครับ ซึ่ง ใกล้ๆวัดหลวงพ่อรุ่งนั่นเองนะครับ ด้ามนี่ก็ เป็นไม้เก่านะครับรู้สึกว่าจะเป็นไม้พยุงด้วยนะครับ นึกไม่ออกให้บอกพยุงไว้ก่อน <laughs> เรื่องไม้พยุงนี้ไม่ค่อยถนัดจริงๆนะครับแต่บางเล่มนี่ดูง่ายว่าเป็นไม้พยุงเลยนะ แล้วก็รัดด้วยโลหะที่ลักษณะเหมือนเงินเลยนะฮะเนี่ยลักษณะเหมือนเงินเพราะว่าตะกันพวกสนิมอะไรพวกนี้เหมือนสนิมเงินเลยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นเงินโลหะผสมเงินอะไรประเภทนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ไม้เก่าจริงๆนี่เป็นของชาวบ้านหนองสีนวลนะครับเป็นท้องถิ่นเลยนะ เป็นท้องถิ่นนะครับความยาวเกือบเกือบ11 นิ้วนะฮะยาวรวมนะยาวรวมนะครับ มาดูความเก่าของฝัก นะครับนี่เห็นไหมครับฝักนี่เก่าจริงเนี่ย เก่าเก่ากึกเลยนะครับ โอ้โหนะครับ มีดหลวงพ่อลุ่งนี่ก็จะมีเอกลักษณ์นะครับมีเอกลักษณ์นี่ดูการตัดโลหะ ดูการตัดโลหะบริเวณนี้เห็นไหมครับ นี่เป็นการตัดเก่าๆเนี่ย แล้วก็ข้างนี้เก่ามาก มีดหลวงพ่อลุ่งจะมีเอกลักษณ์นะครับ ตอกลายเล็บจิกคว่ำหงาย นี่ นะครับเดี๋ยวให้ดูโดยรวมก่อนนะให้ดูโดยรวมก่อน นี่เป็นอย่างนี้ รูปทรงเป็นอย่างนี้นะครับ ฝังตะกรุด3ดอกนะครับฝังตะกรุด3ดอก ตะกรุดพวกนี้ บางคนเขาก็เรียกคามนะครับ คามเนี่ย ป้องกันเรื่องของสะท้อนย้อนกลับป้องกันเรื่องการถูกกระทำป้องกันเรื่องคุณไสยมนต์ดำนะฮะ นี่ ทั้งนั้นเลยนะครับมีดหลวงพ่อลุ่งนี่มีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็ปัจจุบันนี้แสวงหากันเยอะเนื่องจากว่าท่านสร้างไว้น้อยกว่าหลวงพ่อเดิมเยอะเลยนะครับ แล้วก็หายากนานๆมาทีนานๆมาทีนะฮะไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนคนไม่รู้จักหลวงพ่อลุ่งนะ แต่เนื่องจากว่าคนเอาไปใช้ ประสบการณ์เกิดขึ้นมากมายฮะปัจจุบันนี้คนเลยแสวงหามีดหลวงพ่อลุ่งกันเยอะมากนะครับ บางคนใช้มีดหลวงพ่อลุ่งอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ดูมีดเล่มนี้เนี่ยความสมบูรณ์ของมีดนะครับเป็นมีดท้องถิ่นด้วยนะ เห็นไหมครับเนี่ยตะกรุด3ดอกนะครับ ตะกรุดเงิน1ทองเหลือง1นะครับไอ้ทองเหลือง2นะครับ มีดคม มีดคม นี่ลายที่ เป็นลายที่เขาตอกด้วยสิ่วอย่างนี้นะครับ นี่ ตอกมือเนี่ยเล็บจิกความหงายความเก่าความคล่ำคล้าอยู่ในร่องอยู่ในอะไรพวกนี้เป็นจุดที่เราจะต้องสังเกตทั้งนั้นนะครับ เป็นจุดที่เราจะต้องสังเกตทั้งนั้น <coughs> เนื่องจากว่าของเทียมเลียนแบบออกมาเยอะมากนะครับ ต้องระวังในเรื่องพวกนี้ อันนี้เป็นลายโบราณลาย ของวัดหนองสีนวลนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ความเก่าของพวกนี้ต้องพิจารณานะครับความเก่ารอยตัดโลหะตรงนี้สำคัญนะครับ จะต้องไม่ใช่รอยตัดใหม่นะเนี่ยในรอยตัดโลหะพวกนี้นะครับ จะต้องเป็นรอยตัดเก่าๆคร่ำคร่าคร่ำคร่าเหมือนกับบริเวณนี้นะครับ เพราะว่ามีดเนี่ยผ่านอายุมาเกือบเกือบ100 ปีเนี่ยต้องมีความเก่าเท่ากันนะครับ บริเวณใบมีดบริเวณอะไรพวกนี้นะครับบริเวณเงินบริเวณทองเหลืองอะไรพวกนี้ จะต้องพิจารณาทั้งหมดรอยตอกร่องซิวนะครับ เป็นความเป็นธรรมชาติของเสี้ยนนะนี่คือเอกลักษณ์ของมีดหลวงพ่อรุ่งเลยนะครับ แล้วก็ความคร่ำคร่าของผิวมีดเนี่ย นะครับ เนี่ยต้องจำให้ขึ้นตานะครับเพราะมีดหลวงพ่อรุ่งก็มีราคาค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะครับ หายาก ปัจจุบันนี้นานๆมาทีว่าเพราะว่าเก็บกันหมดนะฮะเก็บกันหมด แล้วก็ตอกอักขระไว้ด้วยนะครับนะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะเนี่ยฮะ ตอกยันตอกคาถาพระเจ้าห้าพระองค์ไว้นะครับนะโมพุทธายะ นี่นะครับ มีดหนานะครับ สันมีดตอกตะกรุด3 ดอก3 ดอกแล้วก็ตอกลาย เนี่ยตอกลายลักษณะเป็นลายเถาวัลย์เนี่ยอยู่บนสันมีดเนี่ยงดงามมากนะครับงดงาม มองแล้วก็คลาสสิกนะครับ นี่ทางนี้ก็ตอกเล็บจิกคว่ำหงายเหมือนกันนะครับ เนี่ย พวกนี้ก็เป็นลักษณะเหมือน พวก กระหนกใบไม้นะประเภทนี้นะครับ ตรงนี้ตอกอักขระพุทธสังมิหัวใจศิลป์พุทธพุทธเนี่ยก็ย่อมาจากพุทธังสรณังคัจฉามิ ทะนี่ก็ย่อมาจากธัมมังสรณังคัจฉามิ สังก็ย่อมาจากสังฆังสรณังคัจฉามิไอ้คำว่ามินี่ก็คือลงท้ายด้วยมินะครับพุทธสังมิ คือพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามินั่นเองนะครับ นี่พระคาถาหัวใจศิลป์นะครับ งดงามเข้มขลังนะครับเฉพาะใบมีด เฉพาะใบมีดนี่ก็ประมาณ6 นิ้วนะครับความยาวเฉพาะใบมีดเนี่ย6 นิ้วนี่ ดู มีดที่ดูง่ายๆมีดที่มีความบึกบึนคลาสสิกงดงามนี่แบบนี้นะครับมีดหลวงพ่อรุ่งนานๆมาทีนะ นานๆมาทีนะครับ อ่ะ จากชาวบ้านหนองสีนวลผ่านไปแล้วนะครับความเข้มขลัง เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ปาฏิหาริย์นั้นมีแบบเดียวกับหลวงพ่อเดิมเลยนะป้องกันเรื่องคุณไสยมนต์ดำป้องกันเรื่องภูตผีปีศาจป้องกันเรื่องสัตว์ร้าย สัตว์มีพิษอันตรายต่างๆนะครับ แล้วก็ เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราและก็ครอบครัวของเรานะครับ แล้วก็แคล้วคลาด ปลอดภัยคงกระพันชาตรีมหาอุดพร้อมเลยนะครับเมตตามหานิยมนี่ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเอาไว้ในร้านนะฮะไว้ในร้านเสริมความเป็นสิริมงคลกับร้านนะครับ เอาไว้กับบริษัทเอาไว้กับบ้านเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคล นะเป็นสิริมงคลครบทุกอย่างนะครับ เนี่ยลมเพลมพัดอะไรเนี่ยป้องกันได้หมดนะครับมีดหลวงพ่อรุ่งนะครับ ท่านสร้างมีดก่อนหลวงพ่อเดิมนะท่านสร้างมีดก่อนหลวงพ่อเดิมและก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับหลวงพ่อเดิมในการที่อยากจะสร้างมีดบ้างนะครับก็คือหลวงพ่อรุ่งนี่แหละครับแต่ว่าหลวงพ่อรุ่งนี่อ่อนกว่าหลวงพ่อเดิมถึง 9 ปีนะครับเป็นน้องหลวงพ่อเดิม9 ปีแล้วท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะโยมพ่อโยมแม่ของท่านเป็นพี่น้องกันเป็นพี่สาวน้องสาวกันนะครับ นี่นะครับเอามาดูอีกเล่มหนึ่งเป็นของหลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมยุคต้นๆนะครับความยาวก็ประมาณเท่ากันนะครับ ความยาวก็ประมาณ11 นิ้วนะเล่มนี้11 นิ้ว ไม้ก็เป็นไม้พยุงเหมือนกันนะครับ เป็นไม้พยุงเหมือนกันแล้วก็ความเก่า เราดูความเก่าของพวกไม้เนี่ยครับอายุเป็นร้อยปีร้อยกว่าปีนะครับมีดเล่มนี้ร้อยกว่าปี โลหะเนี่ยมันเป็นพวกโลหะอลูมิเนียมผสมนะครับผสมกับโลหะอย่างอื่น แล้วก็ พวกฝัก เนี่ยความเก่าความคร่ำคร่าความแห้ง หวาย ความเก่าของหวายเป็นธรรมชาติที่เราจะต้องพิจารณาคราบไคล ความแห้งของไม้ลักษณะของมีดเนี่ยศิลปะของมีดอะไรพวกนี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ศึกษาทั้งนั้นเพราะว่ามีดพวกนี้เนี่ยเป็นมีดที่ทรงคุณค่านะเป็นมีดที่มีความศักดิ์สิทธิ์สูงนะครับเป็นของหลวงพ่อเดิมนะ เป็นของหลวงพ่อเดิมแต่ปัจจุบันเนี่ยคนไม่ค่อย คนยุคหลังไม่ค่อยรู้จักและก็ไม่ค่อยได้ศรัทธาในเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มองต่างจากคนยุคก่อน มองต่างจากคนยุคก่อนเยอะ คนยุคก่อนก็คือรุ่นปู่รุ่นพ่อนี่โอ้โหเห็นคุณค่ามากหวงแหนมากนะครับใครเข้ามาแตะไม่ได้เลยใครจะรู้ไม่ได้ว่าบ้านนี้มีมีดหลวงพ่อเดิมอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะครับ หวงกลัวถูกขโมยเนี่ยในลักษณะแบบนี้แต่ปัจจุบันนี้ คนยุคเก่าได้เสียไปหมดแล้วนะครับรุ่นปู่รุ่นพ่อเสียไปหมดแล้วเหลือแต่รุ่นหลานรุ่นเหลน และรุ่นหลานรุ่นเหลนนี่ก็ เป็นคนสมัยใหม่ ก็ไม่ได้เชื่อในเรื่องพวกนี้แล้วครับ ก็คิดว่าเป็นเรื่องคร่ำครึเป็นเรื่องโบราณเป็นเรื่องงมงาย เป็นเรื่องอย่างนั้นไปเพราะไม่ได้รู้จักหลวงพ่อเดิมไม่ได้สัมผัสกับหลวงพ่อเดิมมา การมองของคนยุคเก่า การมองของคนยุคเก่ารุ่นพ่อรุ่นปู่กับคนยุคปัจจุบันรุ่นหลานรุ่นเหลนเนี่ยต่างกัน ผมจึงขึ้นต้นด้วยวิดีโอ ตอนต้นวิดีโอว่าสองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนตาแหลมคมมองเห็นดาวพราวนภานะครับ หมายถึงบ้านสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นบ้านไม้ปูด้วยกระดานนะฮะ ในครัวเนี่ยในครัวเนี่ยก็จะ หุงข้าวแล้วก็ลินน้ำข้าวลินน้ำข้าวสมัยก่อนไม่มีหม้อไฟฟ้านะครับก็หุงเตาถ่านเนี่ยนะครับ พอหม้อข้าวเดือดๆข้าวสุกดีเขาก็จะลินน้ำข้าว ทิ้งลงไปที่ใต้ถุน ล้างจานก็ เทน้ำลงไปที่ใต้ถุนบ้านนะครับมันก็จะเป็น แอ่งเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโคลนเป็นโคลนเป็นตมเป็น ประเภทนั้นอ่ะคนสมัยโบราณถ้าสมัยปัจจุบันนี้คงนึกภาพไม่ออกนะฮะแต่ถ้าคนมีอายุเกิน60ขึ้นไปนี่ที่ผมพูดนี่ก็คงจะนึกภาพออกนะสำหรับบรรยากาศของบ้านสมัยก่อนนะ ตรงบริเวณครัวเนี่ยตรงบริเวณครัวนี้มันจะมีแอ่งน้ำอยู่ใต้ถุนบ้านก็คือการเทน้ำข้าวการเทน้ำล้างจานการ เทน้ำเสียทิ้งลงไปบริเวณนี้แหละนะครับ ลอดร่องกระดานนะบ้านสมัยก่อนนี้ก็ไม่ได้ปูด้วยพื้นไม่ได้เทพื้นปูนนะเป็นพื้นกระดานนะครับมันก็จะมีร่อง พอนี้ตอนคืนสองคนไปมองผ่านร่องเนี้ยผ่านร่องนี้ไปตรงไอ้ที่น้ำเสียบริเวณครัวเนี่ยนะฮะ อันนี้แสงจันทร์มันก็ส่องมามันก็กระทบนะฮะมันก็กระทบกับน้ำเน่าที่อยู่ข้างล่างนะครับ คนหนึ่งมันมองลงไปเนี่ย เห็นแต่โคลนตมอย่างเดียวเลยเห็นแต่โคลนตมเพราะมันเป็นน้ำเน่าไงเห็นแต่โคลนตมอีกคนนึงเนี่ยเขาบอกตาแหลมคมมันมองไปมันเห็นแต่ดวงดาวพราวนภาหมายถึงว่า แสงจันทร์แสงดาวเนี่ยมันสะท้อนออกมาเขาก็เลยเห็นแต่แสงดาวแสงดวงจันทร์นะครับ เนี่ย สองคนยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตม อีกคนตาแหลมคมมองเห็นดวงดาวพราวนภาเพราะฉะนั้นการมองมันจึงมองต่างกันนะจึงมองต่างกันเป็นอย่างนี้อีกคนหนึ่งมองเห็นแต่ความน่าเกลียดมองเห็นแต่ความไร้ค่าแต่อีกคนหนึ่งมองเห็นแต่ของสวยของงามมองในร่องเดียวกันนี่แหละ นะครับมันก็เหมือนกับมองมีดหลวงพ่อเดิมเนี่ย นะครับคนสมัยรุ่นปู่รุ่นพ่อมองเป็นของล้ำค่ามองเป็นของที่ทรงคุณค่ามากหวงแหนมากมีค่ามากสุดๆนะครับบางทีต้องแลกนากันเป็นไร่เลยนะ แลกที่ดินกันเป็นไร่เลยนะเล่มเล่มหนึ่งเนี่ยนะแลกวัวกันเป็นคู่สองคู่เลยนะครับ แต่คนปัจจุบันนี้ มองเป็นเรื่องคร่ำครึมองเป็นเรื่องไร้ค่ามองเป็นเรื่อง ความงมงาย ก็เป็นอย่างนี้เปรียบเสมือนกับที่ผมท่องกลอนไว้นั่นแหละนะฮะสองคนโยนตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมอีกคนตาแหลมคมมองเห็นดวงดาวพราวนภามองช่องเดียวกันมองมีดเล่มเดียวกันแต่เห็นต่างกันเป็นอย่างนี้นะครับ มีดเล่มนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ปัจจุบันก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนที่รู้จักคุณค่า เพราะว่ามาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานนี่ก็จะหลุดง่ายนะครับจะหลุดง่าย นี่ดูความเก่าดูความคลาสสิกอย่างเงี้ยผมเห็นก็อดใจไว้ไม่ได้นะครับ นี่ ดูความอย่างเงี้ยเนี่ยดูความคลาสสิกอย่างนี้นะครับมีดมีอายุเกิน100 ปีนะครับเล่มนี้ นะครับมีดมีอายุเกิน100 ปีเนี่ยสวยงามมากนะครับทรงคุณค่ามาก เพราะผมก็อายุ60กว่าไง <laughs> อายุ60กว่าปีที่ผมเกิดนั้นหลวงพ่อเดิมท่านเพิ่งมรณภาพไป10 ปีเอง นะครับผมเกิดปีพ.ศ. 2504หลวงพ่อเดิมท่านเกิดท่านมรณภาพปีพ.ศ. 2494นะครับ หลวงพ่อเดิมมรณภาพไป10 ปีผมเกิดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ กลิ่นไอประวัติความเป็นไปเป็นมาของหลวงพ่อเดิมก็ยัง คลุกรุ่นคนที่ทันหลวงพ่อเดิมก็ยังอยู่ครบในช่วงนั้นนะครับยังอยู่ครบในช่วงนั้น แม้กระทั่งผมโตเป็นหนุ่มแล้วคนที่ทันหลวงพ่อเดิมก็ยังอยู่ครบเหมือนกันนะครับก็ได้เล่าเรื่องราวอะไรให้ผมฟังต่อมานะครับ ก็ทำให้ผมได้ซึมซับ ได้เห็นประสบการณ์ ได้รู้เรื่องราวของท่านมาตั้งแต่เด็กๆนะฮะหลวงพ่อกันหลวงพ่อเดิมนี่นะ ได้ยินเรื่องเล่ามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ นี่ ดูมีดเล่มนี้นะครับดูมีดเล่มนี้ เป็นมีดลายเสมาใบโพ นะครับยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเลยทีเดียวนะครับ ดูความคลาสสิกของมีดดูความสมบูรณ์แบบของมีดดูความเข้มขลังของมีดเล่มนี้นะครับ นี่ไหมครับ โอ้โห ต้องบอกว่า สำหรับผมเนี่ยมองเห็นดาวพราวนภานะครับ บางคนเห็นแต่โคลนตมอันนั้นก็แล้วแต่นะครับแต่ผมเห็นดวงดาวพราวนภาแน่นอนนะครับมองมีดเล่มเดียวกันนี่แหละครับ นี่ โอ้โหงดงามฮะท่านดูเหล็ก ท่านดูมีด100 ปีเนี่ยร้อยกว่าปีเนี่ยท่านดูนะ100 กว่าปีท่านดูความแห้งของโลหะความผุของโลหะและศิลปะของช่างในยุคต้นๆนะครับ ซึ่งไม่ใช่ช่างฉิมช่างสอนช่างแม่นช่างไข่ไม่ใช่ช่างพวกนี้เป็นช่าง ยุครุ่นพ่อรุ่นปู่เลยทีเดียวนะครับ เป็นช่างที่เราไม่รู้จักชื่อ บริเวณกันมีดลึกเหมือนกับมีดหลวงพ่อลุ่งนั่นแหละครับ แห้งลึกเก่าลึก นี่ เสน่ห์ลึกความเข้มขลังนั้นโอ้โหนะครับ นี่ดูการตอกมือดู เห็นไหมครับเป็นเสี้ยนเป็นอะไรพวกนี้นะเห็นไหมครับ นี่คือการมีดเป็นครูเลยนะครับมีดครูเลยนะครับเล่มนี้นะครับ เป็นครูได้ในเรื่องกรรมวิธีเป็นครูได้ในเรื่องธรรมชาตินะครับเป็นครูได้ในเรื่องศิลปะ เป็นครูได้ในเรื่องความเก่าของไม้ความเก่าของหวายเนี่ย นะครับ นี่เห็นไหมครับ มีดอย่างนี้เราเก็บไว้เนี่ยเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นครูเพื่อเป็นการศึกษา ทั้งหมดนะครับช่วย คือมีดเล่มนี้ล้ำค่าจริงๆนะล้ำค่าจริงๆนะครับ นี่เห็นไหมครับ ความสมบูรณ์ของมีดความงดงามของมีดเนี่ย ไร้ที่ตินะครับไร้ที่ติ โอ้โหงดงามครับ นี่คือ อีกหนึ่งความภูมิใจอีกหนึ่งของหายาก ในบรรดามีดยุคต้นของหลวงพ่อเดิมก็คือลายนี้แหละครับ ไม่ค่อยได้พบเจอเลยนะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอเลยนี่ก็เลยเอามาให้กับพี่น้องได้ชมความคลาสสิกของมีด ความเข้มขลังของมีดที่มีขนาดความยาวประมาณ11 นิ้วทั้งคู่ทั้งมีดหลวงพ่อรุ่งและมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ขนาดเท่าๆกันเลยเห็นไหมครับ ขนาดเท่าๆกันอย่างนี้นะครับ เอามาให้ท่านได้ชมนะ ประมาณนี้ครับพี่น้องประมาณ20 นาทีสำหรับวิดีโอนี้ก็พยายามจะให้สั้นที่สุดนะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยอยากจะติดต่ออยากจะรู้จักกับผมก็มาทางเบอร์โทร 0863529656 นะครับตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมโดยตรงท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลย หรือ พี่น้องที่อยากจะ ติดตามวิดีโอของผมที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดวิดีโอสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।